สำหรับใครนะคะที่ชอบรถเล็กประหยัดน้ำมันผ่อนเบาๆต้องคันนี้เลยค่ะพี่ๆขา Toyota Vios 1.5 High ปี 19 คันนี้นะคะ สวยๆ ขาวๆ clean ๆนะคะ ไม่มีที่ติเลย คันนี้โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ การันตีเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ คลิปเต็มจะเป็นยังไงติดตามคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ พี่ๆคะวันนี้กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูมีรถเล็กราคาประหยัดและประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดยอดผ่อนในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ พี่ๆคะกับคันนี้เลยค่ะ พี่ๆคะ Toyota Vios 1.5 High ปี 19 คันนี้นะคะ สวยๆ ขาวๆ คลีนๆ แบบนี้นะคะเพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ พี่ๆขาบอกเลยคันนี้มาอยู่ที่ 120,000 โลนะคันนี้สวยๆ นะคะ 389,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ช่วยทุกคันนั้นทุกเคสออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายมาจะเจอเลยนะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อในการจองได้เลย ซื้อรถไม่เห็นรถต้องซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ พี่ๆคะรีวิวแบบละเอียดยิบนะคะ พี่ๆคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูพามาชมเป็นตัว Vios 1.5 High ปี 19 คันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆคะคันนี้สวยงามมากนะคะ สีขาวคลีนมินิมอลมินิใจมากนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยคันนี้ รายละเอียด detail ต่างๆนะคะ ออปชันต่างๆ โคตรคุ้มโคตรครบนะคะ พี่ๆค่ะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เป็นตัว High นะคะ ถือว่า รุ่นท็อปเลยก็ว่าได้นะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มี LED light guiding ให้แบบนี้สวยๆนะคะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ตรงนี้ นะคะ มี daytime running light ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ light guiding สวยๆ คาดแบบนี้เลย โลโก้สวยๆ เงาๆ แบบนี้นะคะ สันเหลี่ยมเงาๆ คมๆ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ พี่ๆขาบอกได้เลยนะคะ ว่าคันนี้สวยครบจบจริงๆนะคะ พี่ๆอ่ะเรามาดูกันที่ตัวล้อนะคะ ตัวล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 16 แบบนี้นะคะ โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ ยางเป็นยาง เดี๋ยวลูกหมูขอดูปียางนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นยางปี 23 นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาอ่ะ โช้คนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะมีรอยแต้มสีมาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีดำสนิทนะคะ ให้พี่ๆนึกได้เลยนะคะ ว่าโดนดัดแปลงมาแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมเงาเงาคมๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆคะมีดิสเบรกให้4ล้อเลยนะคะ พี่ๆคะความปลอดภัยก็ดีเยี่ยมนะคะคันนี้อ่ะตัวกระจกนะคะเป็นกระจกตัวเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ ด้ามจับนะคะเป็นโครเมียม1เส้นแบบนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะคะ ภายในให้ดูโครงสร้างประตูก่อนเลยนะคะ โครงสร้างประตูเดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนมานะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่หัวน็อตนะคะต่างๆนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆคะ เดิมๆหัวน็อตคมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขัน ไม่มีร่องรอยการไขเลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นลมยางเนาะอ่ะเรามาดูออปชันด้านข้างกันนะคะ ตัวประตูนะคะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้สวยๆทรงสปอร์ตเลยก็ว่าได้นะคะออปชันมีให้ตามนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะเป็นจุด push start นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดกระจกอัตโนมัตินะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นระบบการลื่นไหลนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปกดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ ถ้า มันรู้สึกว่ารถเนี่ยมีการจะลื่นจะไหลนะคะ เดี๋ยวอันนี้มันจะเปิดให้อัตโนมัติไม่ต้องกลัวเลยความปลอดภัยนะคะ ดีเยี่ยมนะคะคันนี้หัวน็อตต่างๆคมๆแบบนี้นะพี่ๆขาเรามาดูโครงสร้างเดิมของรถนะคะ ดูรถมือสองนะคะพี่ๆขาเน้นย้ำว่าให้ดูโครงสร้างเดิมของรถนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เอามือลูบไปนะคะ มันจะเป็นรอยบุ๋มลงไป นี่คือเม็ดอาร์ตแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับไม่มีการ ปรับแต่งอะไรเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ ให้ดู สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างแท้เดิมจากโรงงานรับประกันว่ารถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ 389,000 เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต้องลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานสักครู่ เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้พาดู4ประตูเลยนะคะพี่ๆค่ะภายในค่ะพี่ๆอ่ะเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงสวยๆทรงสปอร์ตเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ภายในนะคะ ออปชันต่างๆ สีสวยงามมากนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในรถกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะสวยงามมากนะคะสำหรับใครที่ยังลังเลนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนดีนะคะ ระหว่างตัว Mid กับตัว High วันนี้พามาดูตัว High แล้วนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์สักนิด นะคะผม โหแอร์แบบแอร์เย็นฉ่ำมาก นะคะพี่อ่ะตัวเลขไมล์นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ123,000กิโลนะคะพี่ๆขามาลัย พวงมาลัยสวยๆแบบนี้นะคะ หุ้มหนังนุ่มๆนะคะ มีออปชันให้ตามนี้เลยนะคะ เป็น3ก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เลย นะอ่ะโอเคเนาะอ่ะเรามาดูนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ มีกล้องถอยหลังให้นะคะ FM AM นะคะ ได้ใช้ได้หมดเลยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวลูกหมูขอเบาแอร์นิดนึงได้ไหม นะคะ รู้สึกว่าแอร์มันจะแบบ มันจะแรงไปนะ มันแรงไปเลยล่ะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะไปเบาแอร์มาเรียบร้อยแล้วพี่ๆค่ะอ่ะตรงนี้นะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ออปชันต่างๆ มีให้ตามนี้นะคะ มีกล้องหน้านะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ อ่ะเรามาต่อกันนะคะที่ตัวคอนโซลนะคะคอนโซลนะคะจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้สวยๆนะคะ เบาะคนข้างๆนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ดูนะคะแพไอพวกพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย ไฟทุกดวงใช้ได้นะคะพี่ๆค่ะออปชั่นมีให้ครบๆนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะ เดี๋ยวลูกหมูขอปรับแอร์นิดนึงรู้สึกว่าแอร์มันจะร้อนไปแล้ว <laughs> อ่ะตัวหน้าจอรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมต่อทุกอย่างนะคะ เวลาถอยหลังเนี่ยมันจะมีภาพขึ้นให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ อ่ะเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูนะ พาชม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเรามาดูด้าน ห้องโดยสารของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะ กว้างขวางนะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวนุ่งหัวน็อตต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการเบียดการชน นะ รับประกันนะคะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะรถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเน้นโครงสร้างเดิมเป็นหลักนะคะรถของเรามีการันตีให้ด้วยนะคะ warranty ให้เลยนะคะ ว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเรามาดูที่ตัวล้อกันนะคะ ตัวล้อเป็นล้อ แบบนี้เลยนะคะล้ออัลลอยขอบ 16 นะคะ เป็นแม็กสวยๆเท่ๆแบบนี้ นะคะ วงคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ขออนุญาต move ตัวมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ด้านหน้าสวยๆนะคะ ตัวไฟนะคะ ไม่มีเหลืองนะ ไม่มีเหลือง ไม่มีขุ่น ไม่มีมัวนะคะ พี่ๆขาตัวโช้คเราก็ต้องดูให้ละเอียดนะคะ พี่ๆขาดูรถทั้งทีนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะรถเนี่ยมันใช้อยู่กับเราไปอีกนานนะคะ 5 ปี 10 ปีเลยนะคะ เลือกรถที่ดีเลือกรถที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะเรามาดูกันที่ โครงสร้างฝั่งนี้นะคะ ให้ดูก่อนเลย โครงสร้างฝั่งนี้เดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การชนหนักนะอ่ะ วันนี้ที่พามาดูโครงสร้างเดิม เพราะว่าลูกค้าบางคนนะคะ ดูรถไม่เป็นอยากได้รถมือสองนะคะ แต่ว่า อยากได้ราคาถูกอ่ะพูดง่าย ๆ เลยคือ ลูกค้าบางคนอยากได้ราคาถูก แต่คือไปเจอรถที่ย้อมแมวมานะคะ ชนหนักมานะคะ ทำใหม่หมดทั้งคันอย่างเงี้ย อันเนี้ยตรงเนี้ยบอกเลยโครงสร้างมันจะไม่เดิมแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเป็นรถที่ชนหนักมานะคะ มันจะไม่ใช่โครงสร้างเดิมแบบนี้นะคะ พี่ๆขาบอกได้เลย สวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมนะคะ รถของเพชรยนต์อาจจะราคาสูงกว่าที่อื่นนิดหน่อย แต่ว่าเราเน้นว่าเป็นรถเกรด A นะคะ พี่ๆค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ารถของเราจะย้อมแมวขายให้พี่ๆนะ เราให้ดูละเอียดเลยเรายังไม่ได้ดูตรงนี้ใช่ไหม หัวน็อตต่างๆนะคะ เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับ ทุกอย่างนะคะ แผ่นเพจมีให้ชัดเจนแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆอ่ะ เรามาดูด้านข้างของฝั่งคนนั่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ให้ดูทุกบานนะคะ ประตูนะคะ ว่าเป็นโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ ให้ดูเลยโอ้โห ด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์ตคมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย นะคะ พี่ ดูได้เลยนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขแน่นอนนะคะ รับประกัน นะคะด้านในกว้างขวางเหมือนเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ แบบนี้ ตัวล้อนะคะ โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้ยางใหม่ๆนะ เอี่ยมๆเลยคันนี้นะเขาโคตรสวยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูนะคะ ขออนุญาตพาไปดูด้านหน้านะคะ ไปดูตัวเครื่องกันดีกว่าเนาะตัวเครื่องฝากระโปรงจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูด้านหลังนะคะพี่ๆอ้าวค่ะ วันนี้เรามาต่อกัน วันนี้เฉยเลย วันนี้เรามาต่อกันนะคะอ่ะด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะหัวน็อตต่างๆนะคะเม็ดองเม็ดอาร์สวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตคมๆนะคะ ทุกอย่างไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะคะ ด้านในเครื่องนะคะ ไม่มีเยิ้มนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของลงของเหลวต่างๆ เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆรับรถกลับไปไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ เอาไปขับให้สบายใจกันได้เลยนะคะ แบตเห็นไหมคะ เดิมแท้นะคะของ Toyota นะคะ พี่ๆค่ะสวยๆเลย นะคะ นี่ นะคะ โครงสร้างด้านบนนะคะ เดิมแท้ไม่มีรอยบุบนะ สวยๆ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะพี่ๆค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1.5 ลิตร หรือ 1,496 ซีซีนะคะกำลังแรงสูงสุดอยู่ที่ 108 แรงม้านั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่องเบนซินประหยัดน้ำมันนะคะ รองรับได้หลายตัวอยู่นะคะพี่ๆค่ะ คันนี้สวยๆเลย คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 389,000 นะคะพี่ๆค่ะมาอยู่ที่ 120,000เนาะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหานะคะรถที่ใช้งานได้ยาวๆนะคะอึดถึกทนนะคะใช้งานได้ยาวๆนะคะเป็นรถครอบครัวได้เลยนะคะเพราะภายในเนี่ยกว้างขวางมากคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะแล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับคนเครดิตดีด้วยนะคะดอกเบี้ยพิเศษสำหรับคนที่เครดิตดีนะคะมีการผ่อนดีผ่อนตรงนะคะเอาไปเลยดอกเบี้ย 2.79 นะคะถ้าเป็นคนที่ไม่มีเครดิตนะคะเอาไปเลย 4.79 นะคะต่างกันไม่เยอะนะคะพี่ๆคะแต่ว่ารับประกันเลยของทงของแถมจัดให้นะคะอยากได้แบบไหนบอกลูกหมูได้เลยนะคะพี่ๆคะสวยๆครบๆต้องคันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะพี่ๆคะว่าด้านหลังกว้างขวางจุของได้เยอะไหมแล้วก็มีอะไรให้บ้างนะคะด้านหลังเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับผม อ่ะเรามาต่อกันที่ด้านท้ายกันดีกว่านะคะว่าด้านท้ายนะคะจะจุของได้เยอะไหมนะคะเหมาะกับใครนะคะเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะคะพี่ๆคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะไฟนะคะเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะแบบนี้นะคะไฟแท้ไฟเดิมนะคะจากโรงงานนะคะมีลาย guiding ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะคาดโครเมียมให้1เส้นแบบนี้นะคะโลโก้ต่างๆนะคะยังเงาวิบวับสวยๆเลยนะคะไฟสองข้างสวยงามนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเรามาดูนะคะด้านหลังกันนะคะด้านหลังนะคะจะมีกล้องถอยให้นี่เลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็มี ไฟเบรกให้แบบนี้สวยๆนะอ่ะเรามาดู ด้านหลังกันนะคะว่าจุของได้เยอะไหมนะคะพี่ๆค่ะเหมาะกับใครบ้างนะคะโอ้โหบอกได้เลยนะคะคันนี้จุของได้โคตรเยอะนะคะพี่ๆค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะจุของได้เยอะมากใส่ของได้โคตรเยอะนะคะกว้างขวางมากนะคะยาวไปสุดนู่นเลยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะให้ดูนะคะโครงสร้างแท้เดิมนะคะไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับการขันการไขอะไรเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะหัวน็อตคมๆแบบนี้ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะคะด้านในด้านบนนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะไม่มีรอยเฉี่ยวเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอ่ะเรามาดูนะคะด้านในมีอะไรให้บ้าง เดี๋ยววันนี้ลูกหมูพาดูนะคะมันอาจจะหนักนิดนึงนะคะอุ้ย มือไม้อ่อนเลยวันนี้อ่ะ ด้านในนะคะมียางอะไหล่ให้มีแม่ลงแม่แรงให้นะคะแบบนี้นะแม่แรงเห็นไหมเอ่ยนะคะมียางอะไหล่มีแม่แรงให้นะคะขอเปิดให้ดูแป๊บเดียวนะเพราะมันหนักมากจริงๆนะคะพี่ๆอ่ะ ให้ดูเลยนะคะ สวยงามนะคะ สีขาว clean clean สะอาดตานะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะที่แบบสายมินิมอลเนาะสายแบบ เขาเรียกอะไรสาย clean clean นะคะ ชอบรถสีขาวสะอาดตานะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ Vios 1.5 High ปี 19 นั่นเอง คันนี้ 389,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,200 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะคะ รับประกันช่วยทุกคันดันทุกเคสออกรถได้ทุกอาชีพต้องลูกหมูเพชรยนต์นะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจแคปรูปไว้เลยนะคะ หรือทักมาหาลูกหมูได้เลยนะคะ ว่าคันนี้ยังว่างอยู่ไหมรีบจับรีบจองนะคะ บอกได้เลยคันนี้มาไวไปไวแน่นอน สีขาวเข้ามาค่อนข้างยากนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เนาะ วันนี้มีสีขาวเข้ามาแล้วไม่ควรพลาดสำหรับสาวก Vios นะคะ หรือใครที่อยากได้รถราคาประหยัดต้องมาจัดคันนี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะถูกใจพี่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหมูด้วยนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีซื้อกับเต็นท์ที่ไว้ใจได้ซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ การันตีเลยว่าเป็นรถเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์แน่นอนนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้หรือคอมเมนต์เบอร์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลูกหมูติดต่อกลับไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ